I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็น เราเริ่มต้นกันที่ กูรูบอลสเปนชี้ราฟามีสิทธิ์รีเทิร์นคุมลิเวอร์พูล กิยามบาราเก้กูรูฟุตบอลสเปนนะครับแสดงความคิดเห็นว่าราฟาเอลเบนิเตสกุนซือของต้าเหลียงอีฝานในศึกชนิดซุปเปอร์ลีกมีสิทธิ์ที่จะรีเทิร์นสู่ฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษอีกครั้งทั้งกับสโมสร ลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรวมถึงเอเวอร์ตัน เบนิเตสเคยคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับหงส์แดงลิเวอร์พูลเพิ่งบอกลาถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาก่อนรับงานในประเทศจีนโดยล่าสุดเจ้าตัวก็ตกเป็นประเด็นในการกลับมาคุมทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลแทนที่สตีฟ บรูซเมื่อพวกเขากำลังจะได้เจ้าของรายใหม่ภายใต้กลุ่มทุนจากประเทศซาอุดิอาระเบีย รายงานข่าวจาก อี เอส พี เอ็น Sport ระบุว่า The Magpie มีลิสต์ผู้จัดการทีมคนใหม่แทนที่สตีฟ บรูซอย่างมาริชิโอ โปเปชิโนอดีตกุนซือทอตนัมฮอตสเปอร์ มาร์ค อัลลีกีที่เคยรับงานยูเวนตุส ลูเซียนฟานนายใหญ่แห่งโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และราฟาเอลเบนิเตสอยู่ในรายชื่อดังกล่าว โดยบาเลเก้ผู้สื่อข่าวชาวสเปนสังกัดสกายสปอร์ตและ บี บี ซี ชี้ว่าเอลราฟามีสิทธิ์ที่จะหวนคืนสู่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกับทีมอย่างลิเวอร์พูลรวมไปถึงเอเวอร์ตัน ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นการเหมาะสมที่เขาจะกลับมายังเวทีพรีเมียร์อังกฤษอีกครั้งแม้กระทั่งกับสโมสรอย่างเอเวอร์ตันก็ตามมันไม่มีเหตุผลที่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าหากทอฟฟี่สีน้ำเงินสามารถเจรจาโน้มน้าวเขาสำเร็จสักวันหนึ่งในอนาคต เบนิเตสมีภารกิจที่เขายังสะสางไม่เสร็จกับลิเวอร์พูลแต่โอกาสดังกล่าวน่าจะเป็นไปได้ยากส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันเมื่อพวกเขากำลังจะได้เจ้าของรายใหม่เชื่อผมเถอะเขาคงจะไม่รับการติดต่อใดๆจากสาธิการลงนิวคาสเซิลหรอกในตอนนี้เมื่อเดอะแม็กพายมีตัวเลือกระดับบิ๊กเนมหลายรายในลิสต์เช่นเดียวกันแต่ความเป็นไปได้ก็ยังคงมีอยู่เมื่อเขาเป็นที่รักของแฟนบอลในเซนต์เจมส์พาร์คทีนี้เบนิเตสเคยคุมหงส์แดงระหว่างปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบ พร้อมเกียรติยศแชมป์เอฟเอคัพยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าซูเปอร์คัพอย่างละหนึ่งสมัยก่อนที่จะบอกลาถิ่นแอนฟิลด์สู่อินเตอร์มิลานเชลซีนาโปลีเรอัลมาดริดนิวคาสเซิลและต้าเหลียงอี้ฝางตามลำดับ เล่นกันเองแล้วสกายสปอร์ตีข่าวหงแดงเล็งซาก้าเสริมแกร่ง หงแดงลิเวอร์พูลกับสโมสรยิ่งใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวบูกาโยซาโก้ แข้งดาวรุ่งสารพัดประโยชน์ชาวอังกฤษของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ ชาก้าแม้อายุเพียงแค่ สิบแปด ปีแต่รับโอกาสในเล่นในทีมชุดใหญ่ของอาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ซัดไปแล้ว สาม ประตูกับ เก้า แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดรวมทุกฤดูกาลในฤดูกาลนี้โดยเขาหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลหน้าแต่จากการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดซึ่งมีรายงานข่าวล่าสุดจากสกายสปอร์ตสื่อของอังกฤษระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตาสถานการณ์ของชาก้าที่สามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายมิดฟิลด์คนซ้ายและปีกซ้ายอย่างใกล้ชิดและอาจพิจารณาดึงตัวมาร่วมทัพในอนาคต เรื่องใหญ่สภาเมืองลิเวอร์พูลจ่อสอบเกมหงส์แดงตราหมีเป็นต้นตอทำไวรัสโคโรนาแพร่ระบาด การแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาสภาเมืองของลิเวอร์พูลตรวจสอบอาจจะเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศอังกฤษ ทัพหงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาภายใต้แฟนบอลในสนาม ห้าหมื่นสองพัน คน โดยที่ สามพัน รายนั้นเป็นกองเชียร์ของทัพตาหมีที่เดินทางมาจากมาดริดซึ่งในเวลาดังกล่าวอยู่ภายใต้มาตรการปิดเมืองบางส่วนโดยรัฐบาลสเปน สภาเมืองลิเวอร์พูลครับร่วมกับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของลิเวอร์พูลและมหาวิทยาลัยจอห์นสมัวร์ จะทำงานร่วมกันเพื่อสืบหาว่ามีผลกระทบจากแมตช์ดังกล่าวต่อการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือไม่โฆษกสภาเมืองกล่าวให้สัมภาษณ์ ฝ่ายสาธารณสุขของสภาเมืองลิเวอร์พูลและทีมงานกำลังอยู่ระหว่างการประเมินขนาดของโปรเจกต์นี้ภายใต้สถานการณ์ที่สภาเมืองจะคำนึงถึงการรับมือต่อการแพร่ระบาดโดยไม่มีกำหนดระยะเวลาของการศึกษาข้อมูลดังกล่าว รายงานจาก บี บี ซี ระบุว่ามีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาที่โรงพยาบาลในเมืองเมอร์ซีไซด์มากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ รายและมีผู้ติดเชื้อในเมืองลิเวอร์พูลสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คนทั้งนี้เกมระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดเป็นแมตช์การแข่งขันฟุตบอลระดับสูงนัดสุดท้ายที่เกิดขึ้นในอังกฤษก่อนที่ฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างสมาคมฟุตบอลอังกฤษและพรีเมียร์ลีกจะประกาศหยุดโปรแกรมฟุตบอลอาชีพทุกระดับลงชั่วคราวในไม่กี่วันให้หลังนั้นนะครับ กาลเกอร์วิเคราะห์ถึงการเสริมทัพลิเวอร์พูลช่วงซัมเมอร์ จะมีกาลเกอร์ตำนานแนวรับของลิเวอร์พูลยอดทีมแดนผู้ดีออกมาวิเคราะห์ถึงการเสริมทัพ ทีมเก่าผ่ามุมมองของตัวเองในช่วงซัมเมอร์นี้ สำนักข่าวตามประเทศรายงานวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับว่าเจมี่ กาลเกอร์กองหลังระดับตำนานของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมแดงศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาวิเคราะห์ถึงการเสริมทัพ ของสโมสรต้นสังกัดเก่านะครับผ่านมุมมองของเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ก่อนที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องหยุดทำการแข่งขันเช่นเดียวกับลีกอื่นๆทั่วทวีปโลกและก็ทั่วโลกหลังโควิด สิบเก้า หรือโคโรนาไวรัสกำลังระบาดอย่างหนักหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก เป็นสมัยแรกในประวัติศาสตร์และเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี หลังเก็บไปถึง แปดสิบสอง คะแนนจาก ยี่สิบเก้า นัด ทิ้งห่างทีมแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลงเล่นน้อยกว่า หนึ่ง นัดถึง ยี่สิบห้า คะแนน ล่าสุดจิมมี่ กาลเกอร์ก็ออกมากล่าวผ่านสกายสปอร์ตว่า ดูจากมุมมองขุมกำลังในตอนนี้นะครับชุดตัวจริงมันยากมากที่จะปรับปรุงเพราะทีมกำลังลงตัวอยู่แล้วแต่การเสริมทัพสามารถทำได้ตลอดผมกำลังพูดถึงเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปควรซื้อผู้เล่นเพิ่มอีกสักสองตำแหน่งแบ็กซ้าย ก็คือตำแหน่งที่มีณตอนเดียวณตอนนี้ก็คือแอนดรูว์โรเบร์ตสันรวมถึงกองหน้าที่มีข่าวกับตีโววินเนอร์ผมไม่ได้บอกให้มีการเปลี่ยนแปลงทีมนะแต่ผมคิดว่าทีมควรมีผู้เล่นในบางตำแหน่งมากกว่านี้เพราะที่ผ่านมาเราโชคดีมากกว่าที่ทีมแทบไม่มีนักเตะคนสำคัญบาดเจ็บนักเลยทีเดียว ก็ให้ซื้อกองหน้ากับแบ็กซ้ายนะครับมันเป็นอย่างไร ฟิลิปหนุนคาริอุสยึดมือสองของหงแดง เควินฟิลิปอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกโรงหนุนคาริอุส มือเก่าของลิเวอร์พูลให้รั้งตำแหน่งมือสองของทีมแทนที่อาเดรียนในซีซั่นหน้า ในทวารชาวเยอรมันก่อความผิดพลาดในเกมนัดชิงดำในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี สองพันสิบแปด จนโดนปล่อยให้กับเบซิตัสยืมตัวไปใช้งาน แต่สัญญาของเขากำลังจะหมดลงและจบฤดูกาลนี้และจะกลับมาสู่รั้วแอนฟิลด์ปัจจุบันทีมมีอลิสันเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งอยู่แล้วโดยมีอาเดรียนเป็นมือสองแต่ทางฟิลิปมองว่าลลิสคาริอุสมีดีมากกว่ามือกาวชาวสเปนและควรได้รับหน้าที่มือสองไปแทน ผมคิดว่าเขาเป็นมือสองที่ดีกว่าอาเดรียนเข้ามาในฤดูกาลนี้มีผลงานที่ดีและแสดงเห็นว่าเขาทำหน้าที่ได้ดี แต่ใช่เขาก่อความผิดพลาด สองถึงสาม ครั้งก่อนเกมที่จะเบรกกันฟิลิปกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ผมขอบอกว่าคาริอุสเป็นผู้รักษาประตูที่ดีกว่าผมคิดว่าคาริอุสแสดงให้เห็นถึงเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดีและผมคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปคงจะให้เขาเป็นตัวสำรองของอลิสันเบเกอร์ในฤดูกาลหน้า โอกาสมาแล้วแท้ๆแข้งโบคาจูเนียร์รับเสียดายอดย้ายซบลิเวอร์พูล คาร์ลอส ซามบราโนนะครับกองหลังของโบคาจูเนียร์ทีมดังในลีกอาร์เจนตินาได้ออกมาเปิดเผยว่าเขารู้สึกเสียใจที่ปฏิเสธโอกาสย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเอลซัลวาดอร์เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าเขาเคยตกเป็นเป้าหมายของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลมาแล้วตอนยังเล่นให้กับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแต่ก็ต้องบอกปัดโอกาสย้ายไปถิ่นแอนฟิลด์เนื่องจากได้ให้สัญญากับสโมสรว่าเขาจะอยู่ช่วยทีมหนีตกชั้นซึ่งในเวลาต่อมาเจอร์เก้นคล็อปก็ได้หันไปดึงเอาโจเอลมาเตปมาจากเชลเก้ศูนย์สี่ไปร่วมทีมแทน ผมทิ้งขว้างโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลพอผมไม่ได้ไปพวกเขาก็เลยไปเซ็นสัญญากับโจเอลมาติปแทนที่ผมไม่ได้ไปก็เพราะว่าผมกำลังช่วยแฟรงก์เฟิร์ตหนีการตกชั้นและผมก็ให้สัญญากับพวกเขาว่าจะอยู่กับทีมต่อไปสิ่งนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจของคุณซึ่งจากนั้นคุณก็ต้องมานั่งเสียใจภายหลังเพื่อนร่วมทีมของผมบอกว่านั่นมันลิเวอร์พูลเลยนะแต่ผมต้องรักษาสัญญาซึ่งในอีกด้านผมก็รักแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับช่วง เย็นของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart.